กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวนะครับ เรายังคงอยู่กับพี่ประโยชน์แล้วก็ป้าพิษนะครับ มาเรียนรู้เรื่องราวของทุเรียนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวกันคึกโครมเลยนะฮะแล้วก็สร้างความเขาเรียกว่าผู้บริโภคนะฮะก็คือรู้สึกว่าไม่ไว้วางใจ
ครับ
ที่จะมาซื้อทุเรียนทุเรียนอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำให้เกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนหรือว่าผู้ที่ขายทุเรียนเนี่ยขาดรายได้ ผู้บริโภคขาดความเชื่อมั่นที่จะซื้อนะครับ ก็คือในเรื่องของการซื้อทุเรียนที่ซื้อไปแล้วทานไม่ได้ ซึ่งมีผู้บริโภคนะครับ บางท่านนั้นซื้อซื้อไปละ แล้วก็มีคนขายที่บอกว่าเนี่ยเก็บไว้อาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวก็สุกพอดีทาน
อืม
อืม
ซึ่งเก็บไว้อาทิตย์หนึ่งก็แล้วสองอาทิตย์ก็แล้ว มันก็เหมือนเดิมคุณป้า
ยังดิบอยู่
อ่าอ่าอ่า
อืม
ไม่สามารถทานได้มันไม่สามารถสุกขึ้นมาได้
อ่า
เออนะฮะหรือว่าจะมีข่าวที่บอกว่ามารับเหมาจากสวนบ้างนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าไม่ใช่ชาวสวนทุกคนที่เป็นนะเป็นแค่สวนน้อยเท่านั้นนะครับ แต่ว่าสร้างความเสีย
อา
ส่วนน้อยที่อยากขาย
หาย ให้กับเกษตรกรชาวสวนเนี่ยทั่วไปหมดเลย ขาดความมั่นใจนั่นเอง
อืม
จริงๆแล้วมีความผิดนะพวกนี้
อืม
นะครับ ติดคุกได้เลย
อืม
นะครับ วันนี้คุณป้าก็จะมาแนะนำวิธีการที่บอกว่า ดูยังไง
ดูยังไง
อืม
ทุเรียนดีทานได้ทุเรียนมี
อ่า
อืม
อะไรยังไงเนี่ยวันนี้คุณป้าแนะนำนิดนึงครับ คุณป้าครับ
จะดูแบบไหนดูอ่ะร่องร่องร่องของทุเรียน
ครับ
อา
อันนี้น้ำก็น้ำก็ยังถี่เนาะ
หนามยังถี่
อืมอืม
อ่าน้ำยังถี่แล้วร่องจะเป็นสีน้ำตาลนะถ้าแก่นะแล้วขั้วนี่
อา อันนี้ยังไม่เป็นสีน้ำตาล
ยาง
อืม
อืม
ขั้วนี่นิ่มนิ่มนี่ยังไม่แก่
คั่วคั่ว อ๋อ คั่วนิ่ม
ได้เนี่ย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 
อืมคั่วนิ่มยังไม่แก่อืม
อืม
อืม
ถ้าทุเรียนแก่เนี่ยเราจับนี่จะไม่ไม่เนี่ยไม่ไม่โยกเยกอ่าอ่า
ไม่อ่อนแบบนี้อ๋อ
อา
อ่า
บางทีเราดูลูกใหญ่ๆแบบนี้ มันกลายเป็นการเราบำรุงดีแต่ลูกใหญ่แต่ว่าอายุมันยังเก็บเรายังเก็บไม่
ครับ
ยังเก็บไม่ได้
ได้อ๋อ ครับผม
เนี่ยแต่เนี่ยเห็นไหมยัง
จับก้านนะดูรู้เลย
รู้เลย
บีบหนาม
อ่าฮะ
ถ้าถ้าถ้าเราตัดนะช่วงเราตัดตัด
อืม
ครับ
ปื๊ดไปเราชิมชิมน้ำที่ที่คั่วที่ตัด
ครับ ครับ
หวาน
อ๋อ ได้ด้วย
อ๋อ
แก่ได้
เหรอ
อ๋อเป็นอีกเทคนิคหนึ่ง
มันมีน้ำที่มันมีน้ำที่คั่วได้เหรอ
เนี่ยมี เราปาดไปนี่จะมีน้ำยางออกมา
อ๋
อ๋อ
หวาน
อ๋อ
อ
อ่า
ทานได้
นะอ่ะแก่แล้วแก่แล้วอันนั้นแก่แล้ว
ถ้างั้นแก่แล้ว
อ๋อแล้วผมจะ
อืม
อืม
กล้าทานไหมอะถ้าเกิดกลัวบางส่วนที่
อืม
กลัวบางส่วนที่แบบเออ
แต้มยา
มาเป็นแต้มแต้มยา
กลัวแต้มยา <chuckles>
ไม่
มา
ถ้าในสวนตัดนะเขาจะไม่พ่นยาไงอ่า
อืม
อ๋อ
ถ้าเราไปซื้อที่ที่ตามแผงตามอะไรเงี้ยเขาคือ
อ่าฮะ
แต้มให้มันสุกเร็ว
ก็จิ้มจิ้มน้ำยาไว้แล้ว
แต้ม
อ๋
อืม
ให้มันสุกเร็ว
อ
อืมเขาเอายาป้ายไว้แล้ว
อ๋อ แบบนั้น
มันมันมีวิธีดูหลายอย่าง
การ การการป้ายเนี่ยมัน มันทำให้ผลมันเป็นยังไงอ่ะคุณป้า
สุกเร็ว
สุกเร็ว
อืมมันดูดเข้าไปไง
อ๋อ
ก็เหมือนบ่มไงครับ
มันมันจะดูดเออบ่มแก๊สอะ
อ่าฮะ
ลักษณะแต่แต่
เหมือนบ่มแก๊ส
แต่ไม่ ไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค
อืม
ไม่เป็นอะไร
ไม่ ไม่ ไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค
สามวันนี่สุกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบาง
อืม
สามวันนี่แย้มเลย
คนเอ๊ะ ใส่
กลัวกลัวเยอะเหรอ
ตัวนี้ไปกลัวเป็นอันตรายไม่ไม่ไม่เป็นอันตรายครับครับอนุญาต
อ่าเอาแบบเอาแบบนี้ดีกว่าครับอย่างการบำรุงของคุณป้าป้าพิษนะครับดูอย่างต้นนี้ง่ายๆเลยอายุสิบกว่าปีแล้ว
อืมอืม สิบกว่าปีอะประมาณสิบห้าปีอะ
นะครับ
อืม
ดูที่นี่นะฮะดูที่ก้านได้เลยคุณป้าบอกว่าอย่าง ทุเรียนจะสมบูรณ์หรือไม่เนี่ยดูที่ก้านได้
สมบูรณ์นะ ดูที่อะไร
อ่ะนี่
ดูยังไงครับดูยังไง
เออ
นี่ไง
เนี่ย
เนี่ยดูเขานี่ นู่นกิ่งเขาเล็กๆนู่นเนาะเขาเหนียว
ฮะ
อยู่ได้นู่นนู่นนู่นคู่นู้นเนี่ย
แล้วนุ่มเป็นไงอันนู้นเป็นไงแฝดเหรอ
อันนู้น แฝดเอาลูกแฝด
โอ้โหขั้วอันนั้น
อ๋อ
เขาดูได้คั่ว
อันนั้นต้องเหนียวไหม
คั่วตรงเหนียวสิเขา
เหนียว
อ่าคั่วเหนียวแล้ว
อืมขั้วต้อง
หมายความ
กิ่งเนี้ยดูกิ่งเขาเล็กแกกิ่งเขาเล็กนิด
สมบูรณ์
หมายความว่ากิ่งเล็กนิดเดียว
เดียวเขายังอยู่ได้ อ่า
มีขั้วยืดออกมา
อ่า
อ่าแล้วนู่นแฝด
อันนี้อันนี้อ๋ออันนี้มันมีขั้วเดียวนะแต่มันแยก
ขั้วเดียวนะสองลูกอ่ะ
แยกมาเป็นสองลูก
อ่าแฝด
อ๋อ นี่คือผลมาจากการที่เรา
ใช้เกษตรอินทรีย์ป่ะ
บำรุงดี
บำรุงดี
อืม
อืม
เกษตรอินทรีย์มดเขียวแน่นอน
แน่นอนเลยอ่า
นอนนอนเลยเหนียวขั้วเหนียว
<laughs> ขั้วเหนียว
ขั้วต้องใหญ่
อืม
ใหญ่เหนียว
ต้นสมบูรณ์
อืม
อ่ะ
ดี
นะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับที่แนะนำให้กับเกษตรกรนั่นเองครับซึ่งจริงๆแล้วเราทำผลผลิตที่ดีแล้วก็มีคุณภาพ
อืม อืม อืม
เราตัดไปขายในช่วงที่แบบอายุเขาครบจริงๆเขาสมบูรณ์จริงต้นสมบูรณ์ผลสมบูรณ์ได้เวลาที่เหมาะสมนะฮะผู้บริโภคเมื่อซื้อไปแล้วก็ได้รับประทานเขาเรียกว่าแต่สิ่งดีๆนั่นเองฮะ
อ่า ครับ
นะครับในครั้งต่อไปเดี๋ยวไปที่อะไรดี
ลองกอง
ลองกอง
อ๋อ
นะฮะเดี๋ยวเราไปที่สวนลองกองกันสำหรับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อ่า
สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด แปด แปด